สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ ตลาดนะนะครับค่อนข้าง สวิงสวายมากเลยนะครับ ก็ เราก็คุยกันตั้งแต่รอบตั้งแต่ช่วงนี้แล้วแหละนะครับว่า หลุดเส้นสองร้อยมานะครับ จริงๆก็ขึ้นมาให้เราดีใจนะครับ แล้วก็หลุดทะลุลงมาอีกนะครับ ก็จริงๆภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ก็ถือว่า แนวโน้มเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นักนะครับ ก็ ก็ลงทุนช่วงนี้นะครับจะค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่า ในจังหวะที่ตลาด ผันผวนหนักๆนะครับ หรือว่ามีแบบลงแรงๆ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่ กังวลในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ จะทำให้ตัวปริมาณเงินเนี่ยจะเริ่ม ลดลงนะครับ แล้วก็ กังวลจนไปถึงว่า ทั้งโลกนะนะครับ กังวลกันเลยว่าเฮ้ยมันจะมี recession ไหมนะครับ ก็ ตัวที่ใช้ดูนะครับก็คือ ทู เทน spread นะครับ นี่ เข้ามาฟืบแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็อาจจะใช้อีกคำหนึ่งเนาะนะครับ ยู เอส recession นะครับ dashboard โอเคก็ ลงมาเคยติดลบมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาติดลบ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ เอ่อถือว่า พอรอบที่แล้วติดลบมาปุ๊บก็นับไปหกเดือนนะครับ ก็โควิดมาจากไหนนะฮะ แต่นี้ก็คือ ทางเฟดอัดเงินเข้ามานะครับ ก็เลยฟื้น แต่พอ พอโควิดจบปุ๊บ เหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์มันก็ยังอยู่รอบเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ จีนอเมริกา รัสเซียทะเลาะกันนะครับ แล้วก็ แต่สิ่งที่ต่างนะครับ รอบนี้กับจังหวะเนี้ยนะครับ ก็คือภาวะเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ คืออย่างจังหวะเนี้ยมันภาวะเงินเฟ้อยังไม่เกิดไงนะครับ มันก็เลยทำให้เฟดเนี่ย เอ่อ ค่อยๆอัดเงิน แล้วพอเริ่มฟื้นก็ถอนออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยถ้าเราสังเกตนะนะครับ นี่ครับ เฟดก็คือพยายามประคองเศรษฐกิจไม่ให้มัน เอ่อ ไม่ให้มันหนักนะครับ เขาก็พยายามค่อยๆดึง ค่อยๆดึงมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ดึงมา ห้าหก ปีนะฮะก็ คือ คือไม่ ไม่รู้จะเอาอะไรมาดันโกรทแล้วล่ะนะครับ นี่ก็จะเป็น ของเทมเพอร์ตันนะนะครับ มาดูว่า มันมีตัวแปรในเชิงเศรษฐกิจอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่านะครับ คือถ้ามันมีวิกฤตนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นแดชบอร์ดที่ บอกล่วงหน้าพอสมควรนะฮะ April May นะครับ ก็ยังเดือน เดือนเมษอยู่นะครับ เมษ ตึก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  Recession stay ready on อ่ะนะครับ ก็ April May June นะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดือนนี้ ตอนนี้การบริโภคยังพอไหวนะครับ แต่ว่าเครื่องจักรที่ค่อยๆดับไปแล้วนะครับ ก็มีพวกราคา commodity นะครับ มา มากดนะครับ เดี๋ยวรอพวก ไอ เอส เอ็ม productivity เริ่มลงนะครับ สัญญาณวิกฤตก็จะ เอ่อ ถึงจะเริ่มมา แต่ว่าตลาดการเงินนะครับ ตอนนี้ก็ อืม ค่อยๆวิกฤตไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวเหลือ yield curve อีกอันหนึ่งนะครับ ก็วิกฤตก็จะน่าจะเริ่มส่อนะฮะ ก็ต้องระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะครับ แต่นะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีหุ้นนำตลาดเสมอนะครับ และหุ้นนำตลาดเนี่ย เวลาตลาดมันฟื้นตัวเนี่ย มันจะกลับมาค่อนข้าง ค่อนข้างเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ก็จะมีเครื่องมือนะครับ จริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นเครื่องมือลับเช็ดนะ <laughs> นะครับ คือต้องเรียกว่าเนื่องจากเครื่องมือสแกนของของเราเนี่ยนะครับ มันทำได้ค่อนข้าง ค่อนข้างหลากหลายนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหานะครับ หาตัวที่แข็งแกร่งได้นะครับ มันจะมีอยู่คำหนึ่งคำว่าหุ้นแกร่งกว่าตลาดนะนะครับ โอเค เราเริ่มต้นเนี่ย ตอนนี้เรารู้ขาลงแล้ว แต่เราอยากรู้เนาะว่า sector ไหนนะครับ ที่มันแกร่งกว่าเพื่อน เครื่องมืออะไรล่ะนะครับ เท่าที่มีให้นะนะครับ ที่ผมชอบใช้คือตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ โอเค อาร์ เอส ไอ นี่คือฟังก์ชันธรรมดาใครๆก็ใช้ได้นะ มากกว่าศูนย์ไปเลยนะครับ ก็คือเอาเป็น sector ก่อนนะครับ เราจะไปหาก่อนว่าช่วงนี้นะฮะ หุ้นใน sector ไหนที่มันมันนำตลาดนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ คือถ้าเกิดเราพยายามไปเทรดในหุ้น sector ที่มันนำตลาดเนี่ย มันก็มีโอกาสได้เงินสูงนะครับ อ่า อย่างเงี้ยเราเห็นพวก insurance เริ่มมาแล้วนะนี่ insure นะครับ ก็ตอนดอกเบี้ยสูงนะครับ หุ้นบริษัทประกันก็จะเริ่มมานะครับ ปิโตรนะครับ ปิโตรเคมี ก็แข็งแกร่งกว่าเพื่อน อาร์ เอส ไอ บอกอะไรนะครับ มันคือสัดส่วนของวันที่ขึ้นกับลงนะครับ มาหารกันนะครับ เพราะนั้นถ้ามันค่ายิ่งสูงๆเนี่ย แสดงว่าอันนี้เป็น สิบสี่ วันเนาะ แสดงว่าใน สิบสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย มันโดยเฉลี่ยแล้ววันที่ขึ้นเนี่ย ขึ้นแรงกว่า อ่า ขึ้นแรงกว่าวันวันที่ลงนะครับ Tourism นะ อันนี้ก็แสดงว่าธีมเปิดเมืองเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ อุ้ยแล้วกราฟนี่คือยังเป็นขาขึ้นนะครับ Paper ฮะ นี่กระดาษ อ๋อ ไอไอสูงผมว่าเพราะว่าไอ้แท่งแท่งนี้แหละนะครับ Food ฮะ นะครับ Food ก็หมวดอาหารนะครับ ช่วงนี้คือต้องเรียกว่าโลกเรากำลังขาดแคลนเนาะนะครับ หุ้นหมวดอาหารก็เลยเริ่มเริ่มมีแรงนะครับ เริ่มมีแรงขยับขึ้นมานะครับ อืม ทีนี้เราก็พอรู้แล้วว่า เออ หุ้นกลุ่มไหนนะ ที่มันนั่นมา ส่วนแฟชั่นเนี่ย มันจะเป็น หุ้นที่เอาเรียกว่ามันมันนำโดยไม่กี่ตัวนะนะครับ อย่างตัว ซี พี เอช อย่างเงี้ย คือบังเอิญว่าจีนเขาปิดเมืองพอดีนะครับ ก็เลย เอ่อ เลยทำให้ออเดอร์เนี่ยมันเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่ากังวลนะครับ ก็คือ เอ๊ะ ถ้าเกิดมันกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ delete file โอเคนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกลับมาปกติ เอ๊ะ มันจะมาอย่างนี้ได้ไหมนะครับ โอเค ทีนี้พอเราได้ sector เรารู้แล้วว่าตอนนี้พวกธีมเปิดเมืองมา ธีมอาหาร ธีม auto นะฮะ แบงก์ขนส่งพวกเนี้ย health นะครับ เริ่ม เริ่มมานะครับ เราก็สามารถสแกนหุ้นแกร่งนะครับ ที่มัน มันแกร่งกว่าเพื่อนได้นะครับ โดยการนะฮะ กด condition เข้าไป แล้วก็ ตึกตึกตึก ใช้ ใช้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ ใช้เหมือนเดิมนี่แหละนะครับ แล้วก็ แต่ว่าเราไม่ใช้ sector นะนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น market นะครับ นี่อ่าหรือว่าเราอยากใช้เฉพาะ sector ก็ได้ ก็คือค่อยๆกรองไปทีละ sector เอานะครับอ่าเรารู้ว่า agri กับ food เนี่ยมันมันดีเอา agri อยู่ข้างล่าง <laughs> แสดงว่า food food ดีกว่าเนาะนะครับ เราก็ไปเลือกที่ food นะครับ ตึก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 ตัว F อยู่ตรงนี้ อาร์ ไอ นะครับ แล้วก็เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ อ่ะ เราก็จะพอรู้แล้วนะครับ เสริมสุข อ่ะ ที เอฟ จี นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็น อ่า เป็ดกับไก่ เอ้ย ใช่ เป็นหมูกับไก่นะฮะ บังเอิญว่าหมูราคาสูงนะครับ ก็เลยขยับขึ้นมานะฮะ มาลีนี่มีข่าวว่าจะไปควบรวมกับบริษัทแม่เขานะนะครับ เอเชียนนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกอาหารแช่แข็งอะเนาะนะครับ อ่า แล้วก็มีทำพวกอาหารสัตว์ สัตว์เลี้ยงนะฮะ บี อาร์ นะฮะ บี อาร์ นี่ก็ อ่า ต้องเรียกว่าเป็ดราคาดีขึ้นมาพอดีนะฮะ อ่า ตัวเขาก็เลยมีการขยับขึ้นมานะฮะ ซี พี ไอ นี่ทำพวกน้ำมันปาล์มนะฮะ เนี่ย พวกนี้แหละนะฮะ จะเป็น หุ้นที่มีโมเมนตัมเข้า แล้วก็ ตลาดมาเนี่ยก็คือทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรา เริ่มมีความรู้แล้วนะฮะ เราอาจจะไม่ต้องเรียงตาม sector ก็ได้นะครับ แต่ปกติผมก็ เรียงตาม market นี่แหละนะ แล้วก็ เรียงเลยนะครับ อ๋อ อันนี้มันมี ไอ้พวก ดี ดับเบิลยู มาด้วยนะฮะ แล้วก็ วิธีที่ทำประจำนะนะฮะ นี่ก็คือตัวนี้ set exclude ดี ดับเบิลยู นะ หรือไม่ก็ใส่ book value เข้าไปก็ได้นะครับ book value มากกว่าศูนย์ อ่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้ว เลือก เลือกเลยฮะ ว่า เออ จะเอาหุ้นไหนอะไรยังไงนะฮะ จี เอฟ พี ที อ่ะ อันนี้ก็น้องไก่ น้องไก่อาหารมาเนาะนะครับ โอเค พี่เทพฮะ อันนี้วิ่งตามราคาน้ำมันนะ นะครับ น้ำมันวิ่งพี่เขาก็วิ่งปึ๊บไปเรื่อยๆนะครับ ทรีนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว ประกันนะฮะ จะเป็น reinsurance ก็คือ รับขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็รับประกันภัยต่อนะครับ ที เอฟ จี อันนี้ปิโตนะฮะ ปิโตก็เริ่มมานะ นะครับ ทิปฮะ ทิป อ่า นี่ก็คืออยู่ประกันเหมือนกันนะครับ อ่า เอ้ย ไม่ไม่ไม่ ไอ้นี้มันทานตะวัน อันนี้เป็นถุงก๊อบแก๊บนะฮะ ถุงตาทานตะวันนะฮะ นะครับ ถ้าใครจำได้ แต่ส่วนใหญ่เป็นส่งออกนะครับ ฟืบ ซี พี เอช อันนี้เป็นโรงกลั่นนะครับ ก็คือวิ่งมาตาม ราคาน้ำมันเหมือนกัน ค่าการกลั่นที่สูงขึ้นนะฮะ บี แอล เอ ประกันฮะ อันนี้ก็คือ พอดอกเบี้ยขึ้นนะครับ กลุ่มพวกประกงประกันก็จะเริ่มขยับขึ้นมานะครับ กองลีดเริ่มมานะฮะ แต่นี้จะเป็นกองลีดของเทคนะฮะ ไอเน็ต นี่จะเป็นพวกคลาวด์นะ เค ที บี นะฮะ นี่กลุ่มแบงก์ก็เริ่มมานะ เฮ้ย กลุ่มแบงก์แรงนะเนี่ย ดูสิ แสดงว่าถ้าเรากรองพวก sector ก่อนนะ sector นำตลาดเนี่ย เราจะได้ จับภาพได้นะ ว่า เฮ้ย ตอนเนี้ยหุ้นกลุ่มไหนมันนำบ้างอะไรบ้าง เพราะนั้น ต้องเรียกว่าตอนเนี้ยตลาดขา ขาเขาเป็นขาลงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่ยังพอได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อนะครับ เท่า เท่าที่เห็นจาก sector ที่เขามานะ ก็คือได้ประโยชน์จากเงินเฟ้อ เช่นกลุ่มพวก อาหารนะครับ กลุ่มพวกอาหารที่ ขาดแคลนพอดีนะครับ สินค้าเกษตรบางตัวนะครับ หรือว่า จะเป็นกลุ่มพวก พลังงานนะครับ อย่างพี่เทพ อย่างกลุ่มโรงกลั่นนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น ปิโตรเคมีนะครับ ก็เริ่มเห็นมาแล้ว ทีนี้ถ้ามันมาทั้งสายเนี่ยนะครับ ปิโตรเคมี เดี๋ยวปตท.นะครับ ตัวแม่ก็จะเริ่มขยับขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็กลุ่มเปิดเมืองนะครับ เมื่อกี้เราเห็นพวกท่องเที่ยวเนาะนะครับ เริ่ม กราฟเริ่มมีการขยับเข้ามานะครับ อ่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นหุ้นแกร่งนะนะครับ แล้วก็อย่างกลุ่มโรงพยาบาลที่ มี ช่วงก่อนนั้นเนี่ยแข็งแกร่งอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อกำไรดีจากโควิดนะฮะ แต่ว่าเปิดเมืองแล้วก็จะเป็นโรงพยาบาล เอ่อ ประเภทที่ รับลูกค้าต่างชาตินะครับ ก็จะแข็งแกร่งกว่าเพื่อนประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับ ทำให้ เราสามารถรู้ว่า เราจะหาหุ้นที่มันแกร่งได้ยังไงนะครับ แต่ อาร์ เอส ไอ จะไม่เหมือน อาร์ เอส นะครับ Relative Strength อันนี้คนละอันนะฮะ แต่ว่า ด้วย หลักการนะฮะ เราก็สามารถ เอ่อ เอามาประยุกต์ใช้ คล้ายๆกันแหละนะครับ ก็ไม่ได้ เคยลองทำและคำนวณตามหนังสือชื่อก็ไม่ได้ต่างกันนะ ไอ้ตัว หุ้นที่ออกมาก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพราะเราต้องการหุ้นที่แกร่งกว่าเพื่อนแค่นั้นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบสวัสดีครับ